เวลาออกแบบบ้านให้ลูกค้าพี่มีวิธีเลือกวัสดุยังไง
เรื่องแรกก่อนที่จะเลือกวัสดุอ่ะหนึ่งคือ budget ของลูกค้าปกติเราดีไซน์ปุ๊บเราก็จะมีโทนนะว่าบ้านหลังนี้เป็นสไตล์แบบไหน อย่างเช่นหลังนี้แล้วกันที่ให้ตัวอย่างเนาะเป็นสไตล์ tropical tropical ก็จะเป็นไม้เยอะหน่อย ถ้าพูดถึงเรื่องไม้อ่ะมันมีก็เดี๋ยวนี้มีทั้งไม้จริงแล้วก็วัสดุทดแทนเยอะเลย เดี๋ยวพี่จะไล่ราคาจาก สูงสุดจนถึงต่ำสุดแล้วกัน เดี๋ยวนี้ไม้จริงก็หายาก ถ้าไม้จริงที่คุณภาพดีๆนะเป็นไม้แข็งก็จะสูงหน่อยราคาอยู่ประมาณห้าพัน ถัดมาก็จะเป็นพวกอลูมิเนียมลายไม้ เดี๋ยวนี้มันทดแทนก็คืออลูมิเนียมลายไม้ น้ำหนักมันจะเบากว่า ติดตั้งก็ง่ายกว่า แล้วก็สีก็ทนกว่า แต่ว่า ข้อจำกัดของมันคือสีมันมีให้เลือกน้อย หรือเหมือนทำสีได้ไม่เหมือนไม้จริง เอออะไรเงี้ยไม่ไม่ได้มีความหลากหลาย แล้วก็ถัดมาเป็นไม้เทียม ไม้เทียมก็ถูกกว่าอลูมิเนียมนิดนึง จริงๆพอๆกันแหละเอออยู่ที่อยู่ที่แบรนด์ ไม้เทียมเนี่ยก็จะเหมือนไม้จริงเลย มีสีให้เลือกหลากหลาย มีแบรนด์ให้เลือกเยอะแยะมากเลยในในตลาดตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับงานภายนอกหรือภายในก็มีอยู่แล้ว ถัดมาเป็นเรื่องของภายนอกอีกอันนึงเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เนื้อมันแบบเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เป็นสีเทา แล้วเราเอามาทาสีน้ำตาลหรือว่าสีย้อมไม้ อย่างเงี้ยเลียนแบบไม้ อันนี้ก็คงทนเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ราคาก็จะถูกลง อันนี้ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณพันหนึ่งพันกว่าหรือพันบวกลบอะไรเงี้ยแล้วแต่คันประเภทของไม้ อีกอันหนึ่งภายในที่จะเป็นทดแทนเรื่องของไม้จริง ไม้เทียมก็จะเป็นอีกอันหนึงเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องของ hybrid wood hybrid wood ก็จะเป็นพวก layer ข้างบนเป็นไม้จริง ด้านล่างเป็นไม้อัดอะไรเงี้ยราคาก็จะถูกลงกว่าไม้จริง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่นิยมใช้มากๆที่มาแทนของลามิเนตก็จะเป็นเรียก เอส พี ซี เอส พี ซี คือข้างบนอ่ะเป็นฟิล์มลายไม้ คือเป็นลายไม้เฉยที่มีส่วนผสมของหินอ่ะอันเนี้ยนิยมกันใช้มากแล้วก็ราคาก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทรวมค่าติดตั้งอะไรเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับ budget ที่ลูกค้าให้เรามาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย อืม